สวัสดีค่ะ นี่คือ IT วันใหม่กับซีฉัตรปวีค่ะ คุณผู้ชมคะ ยุคนี้ซีบอกได้เลยค่ะว่าเก่งไม่กลัวกลัวช้า เพราะว่าปัจจุบันนี้ถ้าคุณคิดหรือมีไอเดียอะไรดีๆ คุณต้องลงมือทำ เมืองนอกมันจะมีโปรเจกต์ kickstarter ว่าง่ายๆว่าถ้าคุณเอาไอเดียวาดเป็นภาพลงมาได้ คุณปล่อยแชร์เข้าไปในโปรเจกต์นี้ อาจจะมีคนซื้อคุณล่วงหน้า จนกลายเป็นมหาเศรษฐีได้ และต่อไปนี้คือ สาม โปรเจกต์ที่ได้เงินมากที่สุด โดยเจ้าตัวเนี่ยยังตกใจเลยเลยค่ะ ที่ตัวเองเป็นมหาเศรษฐีในเวลาอันสั้น วันนี้ถ้าคุณอยากได้เงินไปเริ่มต้นธุรกิจ ไม่จำเป็นต้องกู้แบงก์อย่างเดียวแล้วล่ะค่ะ หากรู้ช่องบนโลกออนไลน์ก็หาเงินมาใช้ก่อน ไม่ต้องกู้ ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย นั่นคือเว็บ kickstarter แนวคิดเว็บนี้คือการขายความคิดไว้ล่วงหน้าเลย ตั้งแต่ของยังไม่ผลิต ระดมเงินจากคนที่เห็นว่าเข้าท่านะ พอได้เงินตามเป้าก็จะเอาเงินผลิตของส่งไปให้คนที่ให้ทุน ขอแค่ไอเดียเจ๋งก็มีโอกาสตั้งตัวได้ วันนี้เราลองมาดู สาม โปรเจกต์ระดมเงินได้มากที่สุดกันดีกว่า โปรเจกต์ที่ หนึ่ง คือโปรเจกต์ทำเงินอันดับ สาม นั่นคือ ouya ตั้งเป้าไว้แค่ เก้าแสนห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ สุดท้ายปิดยอดได้ถึง แปดจุดห้า ล้านค่ะ ouya ก็คือเครื่องเล่นเกมคอนโซลระบบปฏิบัติการ Android ราคาแค่ สามพัน บาทเองค่ะ ใครก็จ่ายได้ แค่ต่อกับทีวีก็เล่นเกม Android ได้มากมาย ถ้าเกมยังไม่จุใจก็โหลดผ่าน ouya Store โหลดได้ฟรีทุกเกม แต่บางเกมอาจต้องเสียเงินเพื่อปลดล็อกฟีเจอร์บางอย่าง ก็เหมือนโหลดแอปอะค่ะ โปรเจกต์ทำเงินอันดับ สอง ก็คือ Pebble นาฬิกาอัจฉริยะสุดเจ๋ง เชื่อมต่อกับมือถือได้ทั้ง iPhone และก็ Android ความเจ๋งอยู่ที่หน้าจอทำจากเทคโนโลยี e-ink แบบเดียวกับจอ Amazon Kindle เรียกว่าอ่านสบายตาสุดๆ จ้องทั้งวันก็ไม่ปวดตา แถมยังรักโลกและประหยัดไฟ ความตั้งใจแรกก็คือให้คนใส่ออกกำลังกาย พอคนไม่มีเวลาหยิบมือถือมาดู ก็ส่งแจ้งเตือนมาบนนาฬิกาซะเลย รู้หมดทั้งสายเข้า เอส เอ็ม เอส อีเมล Facebook Twitter แถมด้วยฟังก์ชันควบคุมเพลงไปอีกหนึ่ง ใช้ไปนานๆไม่เบื่อหรอกไม่เชยด้วย เพราะเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาได้หลายสิบแบบผ่านแอป เหมือนได้นาฬิกาใหม่ ไอเดียนี้คนระดมทุนไปได้ถึง สิบจุดสอง ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ หรือ สามร้อยยี่สิบหก ล้านบาท กลายเป็นเศรษฐีซะงั้นเลยค่ะ มาถึงโปรเจกต์ทำเงินอันดับหนึ่งก็คือ Coolest Cooler เพิ่งล้มแชมป์เก่าอย่าง Pebble เมื่อเดือนที่แล้ว ตั้งเป้าไว้ที่ ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ แต่ระดมทุนไปได้มากถึง สิบสามจุดสอง ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ หรือ สี่ร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท สิ่งที่ทำให้โปรเจกต์นี้ประสบความสำเร็จ นอกจากไอเดียก็คือเวลาที่พอเหมาะพอเจาะ ตรงกับหน้าร้อนที่คนต้องการถังน้ำแข็งสุดๆ การตอบรับถล่มทลายเลยค่ะ จุดเด่นนี้ก็คือการติดตั้งอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับกิจกรรมหน้าร้อนไม่ว่าจะด้านบันเทิง ติดลำโพงกันน้ำถอดได้ เชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือ เปิดไปสร้างบรรยากาศ แถมด้วยมีแบตเตอรี่สำรองในตัวพร้อมพอร์ต ยู เอส บี สำหรับชาร์จมือถือไม่ต้องกลัวแบตหมด ฝาด้านบนใช้เป็นเครื่องปั่นน้ำผลไม้หรือทำเครื่องดื่มชนิดอื่นได้ด้วยค่ะ ด้านในเจาะช่องสำหรับอุปกรณ์ทำอาหาร ทั้งมีด เขียง รองหั่น จานที่เปิดขวด โอ้ยเยอะแยะ แถมติดตั้งหลอดไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างเวลากลางคืน มีล้อมีก้านจับสำหรับลากเคลื่อนย้ายได้ พร้อมสายรัด วางของไว้ด้านบน แค่นี้พอไหมคะ หวังว่าคุณผู้ชมดูตอนนี้แล้ว อย่าลืมนะคะ ตื่นเช้ามาน่าจะมีสิ่งดีๆ หรือไอเดียดีๆ ที่ลงมือทำค่ะ อย่าลืมค่ะ เก่งไม่กลัวกลัวช้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ